สวัสดีทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องอดิศรแฟมิลี่นะครับ และนี่คือบรรยากาศหน้าบ้านของคุณลุงพลป้าแตนวันนี้นะครับ ก็มี FC นะครับ 2-3 ท่านนะครับ เข้าไปหานะครับป้าแตนข้างในบ้านนะครับ เพื่อไปร่วมบุญนะครับ มาร่วมบุญนะฮะก็ตอนนี้ก็พากันออกมาแล้วนะครับ หลังจากที่เข้าไปเมื่อสักครู่นะฮะเราเจอแม่ผู้ใหญ่ด้วยนะครับ แม่ออฟนะฮะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมนะฮะนี่เราเจอช่างพงด้วยนะฮะนี่ช่างพงแล้วก็โจ้นะฮะโจ้จกจอกนะฮะนี่คือบรรยากาศหน้าบ้านนะครับนี่ครับ FC ทยอยออกมานะครับหลังจากที่เข้าไปข้างในบ้านนะฮะลมแรงมากนะครับส่วนข้างในก็จะมีพี่ตั้มนะครับกำลังทำงานอยู่บริเวณศาลพระพรหมนะฮะโอ
ไม่ได้เอาให้ลุงกับป้าให้พี่ได้สอน
้ โอ้มาแล้วนะครับ
กล้องหน่อย
มานะครับ
อะไรเอ่ยอะไรเอ่ย
อะไรเอ่ยอะไรเอ่ยนะฮะ
อะไรเอ่ยดูหน่อยดูหน่อยอะไรเอ่ยเขาให้จับแทนกันแล้วมั้งอ๋อจับให้เขา
นี่เรามาดูว่าเราได้อะไรนะฮะแป๊วชึบนี่
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโกโกไลท์นะคะ
ครับผม
ก็หลังจากปีใหม่นะคะ พี่อดิศรฝากจับฉลากแทนนะคะ
สวัสดีนะครับ ใช่ๆนะครับพอดี
ลุงจิมมี่กับพี่โอนะคะ บอกว่า
เหรอ
อยากให้เปิดดูมากเลย แต่ว่าวันนั้นอ่ะ
ฮะ
มันไม่ใช่ของเราเนาะ
อ๋ออยากให้เราเปิดดูเลย
เราก็เลยไม่กล้าถือวิสาสะแกะนะคะ
<laughs> พอดีวันนั้นติดงานนะครับก็ลุงกับป้าก็ไปธุระก็น่าจะกลับมาค่ำก็เลยกลัวแอดไปทำภารกิจไม่ทันก็เลยบอกว่า
อืม
ฝากน้องก้าวนะครับกับน้องปอนนะช่วยเป็นธุระนะครับนำของไปร่วมแล้วก็ช่วยจับให้ด้วย
อือฮึ
<chuckles>
อื
ก็ได้อะไรเราไม่รู้แต่ว่าเดี๋ยวมาเปิดพร้อมกันแล้วกันนะครับนะ
ม โอเคค่ะพี่อ๋อแล้วก็มีค่าคอมด้วยนะคะ
กับตอนนี้นะฮะน้องปอน อ๋อมีค่าคอมด้วยโอ้กำลังว่าจะถามแอดมินอยู่อ๋อพอดีเลยเพื่อนแจกให้เลยเนาะ
อืมค่ะใช่แจกวันนั้นเลย
ขอบคุณนะครับนี่มาดูของกันดีกว่าว่าโกโกไลท์มอบโชคอะไรให้พี่อดิศร <laughs>
อื ม
มาดูกันดีกว่าก็ของ2ชิ้นนะครับช่องอดิศรแฟมิลี่กับช่องพี่เนาะก็ขอบคุณน้องก้าวด้วยนะฮะ ว้าว แกะอันไหนก่อนนะ
อันนี้เรารู้แล้ว อันนี้เราไม่ลุ้นนะคะ
เออ
อันนี้จะเป็นของแฟนพี่อดิศร
อ่ะ อ๋อนี่เหมือนผ้าถุงเลย
น่าจะใช่เลยนะ
เหมือนผ้าถุงกับผ้าห่มแต่อันนี้น่าจะเป็นผ้าสิ้นเนาะ
ใช่ค่ะ
ตัวนี้น่าจะเป็นผ้าสิ้น
หรือจะเป็นผ้าคลุมหรือเปล่า
อันนี้ให้นุกกี้เนาะอันนี้นะครับ นี่ แล้วก็เงินค่าคอมนะครับ ไม่รู้ได้กี่บาทเดือนที่แล้วได้
อื
40
ม
ค่าคอมของ TP อันนี้เดี๋ยวเอาไว้ก่อน
อันนี้ยังไม่แกะก็ได้ค่ะอันนี้
อ่ะเรามาลุ้นกล่องนี้นะมันคืออะไรเนี่ยนะ
ของลุงจิมนะเนี่ย
อ่ะสวัสดีครับ มาเอาค่าคอมกับของปีใหม่ครับไอ้
อืม
เอ้ย ถุงฟิล
เห็นมีแต่คนลุ้นกล่องนี้นะคะทุกคน
กล่องนี้เนาะ โอ้ กล่องนี้คุ้นๆนะครับแต่มันจะใช่ของในกล่องหรือเปล่านะฮะไม่น่าใช่นะ ต้องมีอะไรในกล่องแน่เลย
เฮ้ยเสียงมันไม่ใช่แล้วอ่ะไม่ใช่พีพีแล้วอ่ะ
<laughs> เสียง <laughs> มันไม่ใช่ TP นะฮะกล่องเป็นกล่อง TP นะฮะ
อืม
โอ้
มีอะไรติดไว้ไหมคะ
โอ้โอ้
เขาเขียนว่าอะไรอ่ะ
โอ้โอ้
เฮ้ย สีแดง
ใช่เหรอ
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย โอ
ว้าว
้ แทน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 
แทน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 อันนี้
แทนแทนแท น
ว้าว
มันคือสร้อยทอง
สร้อยทอง น้องปอนของแท้ไหม
เออน้องบอลก็ไม่รู้นะคะ
<laughs> น่าจะแท้แหละเนาะระดับลุงจิมมี่แล้วเนาะ ระดับลุงจิมมี่แล้ว
พี่ดูตะขอก็รู้ง้างตะขอดูรู้เลย
เหรอ
ถ้าแข็งคือปลอมถ้าอ่อนคือแท้
แข็งอ่ะ
ถ้าแข็งใช่แล้ว
เหรอ
เพราะว่าลุงจิมบอกว่า
อืม
ลูกสาวหรือลูกชายนี่แหละทำธุรกิจ
อืม
ขายอันนี้อยู่
อืม
มันจะเป็น เหมือนของจริง
เหมือนของจริงใช่ไหม ก็เอาไว้ใส่ออกงานได้ ก็ขอบคุณ
ใส่เปลี่ยนได้
คุณลุงจิมด้วยมีโน้ตหรือเปล่าไหนดูสิ
มีไหมมีไหม
มีไหมฮะ นี่ ก็ไม่มี
อืม
น่าจะหมดแล้วมีแค่นี้นะครับอ่ะก็ถือว่าเป็นของขวัญปีใหม่เนาะครับทั้ง2ชิ้นเลยนะครับก็ขอบคุณคุณลุงจิมแล้วก็น้องโอ้เนาะ2รางวัลใช่ไหม
โอ้โห
ขอบคุณนะครับได้รับแล้วนะฮะนี่นะฮะ
ส่งถึงมือแล้วนะคะเนาะ
ส่งถึงมือนะฮะนี่ สวยมาก
จริงก็ไม่รู้นะ
อ่ะใส่โชว์เลย
อือหือเสีย
<chuckles> นี่ก็เอาพระ
อา
ห้อยแล้วก็ใส่ออกงานได้นะฮะเขาไม่รู้หรอกว่าจริงไม่จริงเราใส่
ค่ะสวยนะ เนาะ
ใช่
อืมไม่เป็นไรเราใส่ไปเลย
ก็ใส่ได้นะฮะใส่ได้คุณตาชาญสวัสดีครับมาแกะของปีใหม่ครับตา
ตาชาญก็ อืม
<laughs>
<chuckles>
ได้สีนี้มาครับ นะฮะ
อุ๊ยตาเห็นสีทองๆแล้วตายิ้มเลย
ตาเห็นสีทองทองแล้วยิ้มยิ้มแล้วนะฮะตอนนี้
อืม
ขอบคุณนะครับนี่
ค่ะโอเคค่ะเราก็รู้แล้วนะคะว่าข้างในคืออะไร
ขอบคุณ รู้แล้วรู้แล้วนะฮะ
เราก็นั่งคิดนอนคิดตั้งแต่วันที่30นะคะจนกลับมาทุกคน
โอ้เซอร์ไพรส์นะเซอร์ไพรส์
เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์
ถือว่าเขาเรียกอะไรถุงเงินถุงทอง
อืม
ได้ทองรับปีใหม่
อุ๊ยได้ทองรับปีใหม่ดีนะ
ดีดี เฮ้ยปีนี้ยิ่งแบบว่าดูดวงแล้ว น่าจะโอเคนะน้องปอน
อะ โอ้ไปดูดวงมาแล้วด้วย
ดูใน YouTube
โอ้โฮ
ลองดูนะลองดูนะ
หนูไปวัดมาแล้วดูดวงเหมือนกัน
นี
นี่
่
ดีทุกพระบอกว่าดีทุกอย่างยกเว้นปาก
<laughs>
แปลว่าอะไร
สงสัยต้องคิดก่อนพูดเยอะๆแต่ว่าอาจ
<chuckles> อืม
จะได้มันอาจจะกลับกันนะได้ดีเพราะปากก็มีนะเหมือนพวกเรามาทำ
อืม
YouTube เราก็ปากพารวยนะพวกเรา
อืม
นะ
ก็เพื่อนบอกว่าอืมก็คือปีนี้จะดีทุกอย่างยกเว้นแบบว่าอาจจะมี
อืม มา
ทะเลาะกับคู่เราหน่อยอะไรประมาณนี้แค่นั้น
ลุ้นกันต่อพี่ไม่ปกปิด พี่
โอ้ถึงกับแกะซอง ข้อคอมมิชชันโชว์
ไม่ปกปิดไม่ปกปิด เดือนที่แล้วรู้ไหมพี่ได้เท่าไหร่
ไม่รู้
40 บาท
โอ้แสดงว่าได้1กล่องเดือนที่แล้ว
<laughs> ใช่ มาลุ้นTP Skin เดือนนี้พี่ได้กี่บาท
นี่รับทรัพย์ปีใหม่นะคะทุกคน
โอ้เกินคาด
<gasps> ได้เยอะมากเลย
เกินคาด 2 3 4 5 6 7
โอ
โอ้ย 700
้ โอ้โฮมันเยอะกว่าเดิมเยอะเลย
เยอะกว่าเดิมเยอะเลย <laughs> ขอบคุณ FC ฮะขอบคุณ FC ช่องอดิศร
โอ้โฮ
ที่สนับสนุนเป็นครั้งแรกที่ได้ถึง700น้องปอน
อืม
ตั้งแต่ทำมาไม่เคยถึงพันกับเขาอันนี้ถือว่ามากสุดเท่าที่ทำของทีพีนะเพราะว่า
อื ม ค่ะ
เราอาจจะไม่ค่อยได้ตามลุงเหมือนช่องอื่นๆนะอาจ
อืม
จะมากิจกรรมนะมาอยู่แต่ว่าไม่ค่อยได้ตามไปที่นั่นที่นี่ด้วยนะครับ
อืม อืม
ก็ค่าใช้จ่ายมันเยอะก็เลยเลือกที่จะอยู่กับที่แล้วก็ถ่ายเท่าที่ถ่ายได้
อืม
ครับผม
พอดีได้ค่าน้ำมันเลยนะ
ได้ค่าน้ำมันรถแล้ว
โอ้โฮ ได้ทั้งเงินได้ทั้งทองอะไรจะโชคดีขนาดนี้นะคะทุกคน
700 บาทอุ้ยทั้งเงินทั้งทองจริงๆอุ้ย
อื้อฮื
สุดยอดเลยน้องปอน
อ
<laughs> รับทรัพย์
ไหนจะอันถุงทองนี่อีกนะเนี่ยนี่ก็ถุงทองนะเนี่ย
ใช่ อันนี้ก็ถุงทองผ้าซิ่น
โอ้โฮมีแต่เงินและทอง
เงินและทองสวยๆเลยอ่ะ
ยอดค่ะ
อือหือ
ดีใจกับพี่อดิศรด้วย
ครับผม น้องนุกคงจะดีใจได้
ก่อน อืม
ผ้าซิ่น
อันนี้เราสามารถเอาไปให้คุณแม่คุณยายต่อได้เนาะเป็นผ้าซิ่นอะไรอย่างเงี้ยถ้าเราไม่ใส่นะ
พี่ก็สงสัยอ่ะขอดูหน่อยละกัน
มีความสงสัย <chuckles>
มา ดูขอดูหน่อยนะน้องกี้นะมันคืออะไรอ่ะผ้าซิ่นหรือเสื้อเอา
อา หนูว่าเสื้อนี่ไงมีกระเป๋าด้วย
อ๋อ
อ๋อ เป็นเสื้อคลุม
มันเป็นแบบนี้เสื้อคลุม เย่เหมาะกับนุกกี้มาก
สวย
ได้เสื้อสวยแล้วนุก
สวยนะพี่นุ๊กใส่น่าจะสวย
นี่เป็นเสื้อคลุมนะครับ แบบนี้
สีมันไม่เศร้ามันจะออกแดงๆหน่อยเนาะ
สีออกเป็น สีอิฐเนาะเขาเรียกเนาะสีส้มๆนั่นแหละ
สีอะไรนะ
อันนี้ก็น่าจะเป็นผ้าห่ม ดูจากทรงแล้ว
ค่ะน่าจะใช่
อุ้ยสวยสวยสวย
ผ้าห่มก็สวย
มันมีมูลค่าทางจิตใจเสื้อผ้า
ใช
มั่นสามารถที่ใส่ซ้ำได้
อันนี้เราใส่ได้ตลอดเนาะ
ใช่แต่ถ้าเป็นของกินอ่ะกินวันเดียวก็หมดแล้วนะครับก็เวลาเราได้ของพวกนี้เราก็เวลาเห็นเราใส่ซ้ำๆก็นี่แหละก็
หมดเลย
จากช่องลุงจิมมี่กับน้องโอ้นะครับนะ
อันนี้น่าจะจับได้ของป้าหวังหรือเปล่านะถ้าจำไม่ผิดนะ
อ๋อ จริงไหม อ๋ออันนี้ของป้าหวังเหรออ๋อส่วนของอันนี้ก็คือของลุงจิมเนาะ
เราก็จำได้แล้ว ใช่
อ๋อขอบคุณครับนะ
อ่ะโอเคนะคะทุกคนเราก็รู้แล้วว่าเป็นอะไรพี่อดิศรไม่มีหมกเม็ดนะคะแกะให้ดูทุกอันทุกอย่างนะคะเนาะ
แกะให้ดูเลย
อ่ะโอเคค่ะไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะคะขอบคุณที่รับชมค่ะ
ครับ
ปึ๊บ ไปแล้วเด้อพี่อดิศร
จ้าขอบคุณครับ
เข้าบ้านก่อน
ได้โชครับปีใหม่เลยครับทุกท่านนะฮะได้ทั้งเงินและทองนะครับขอบคุณนะครับผมนะฮะขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีด้วยนะครับที่สนับสนุน TP Skin ให้ช่องแอดอดิศรนะครับ